สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆได้เปิดการ์ดอีเวนต์กัน ว้าว แต่ว่าการ์ดอีเวนต์นะครับผมที่ผมจะเปิดในครั้งนี้เป็นของเจ้าอันนี้เลยหมีเงินครับผมรางวัลในนี้ครับผมมันก็จะมีเนี่ยเซต โอโชโคจิโอฟิออนครับแล้วก็มีนักบินเพียบเลยนะ ส่วนรางวัลที่มันสุดยอดก็คือรางวัลในตำนานครับผมจะได้เป็นดูตัวเลยโอโชโคจิอย่างเงี้ย ควิกแซนโอฟิออนครับผมมีนิวตันมีลุกด้วยว้าวหวังว่าจะได้เป็นตัวตัวบ้าง <laughs> ซึ่งตอนนี้ครับผมมีอยู่60อันแล้ว ซึ่งผมก็ว่าจะเปิดแบบรัวๆกันไปเลย <laughs> มันจะได้อะไรบ้างวะเนี่ยมาลองดูครับผมเปิด10กล่องไปเลยนะครับ หวังว่าจะ ปึ้งๆ <laughs> รางวัลแบบตุ้มๆ โอเค เราอันแรกหูย แหมเฮ้ยเปิดมามันก็ได้ลุกซะแล้ว <laughs> โอเคครับผมตัวที่2ครับผม ได้ลุกอีกตัวนึง <laughs> ตัวที่3ครับผมมาอย่าโอเคครับผมนี่นักบินโอฟิออนครับแล้วเจ้าโอฟิออนบินมันก็จะบินเร็วขึ้นบินนานขึ้นนะ ปึ๊บ เฮ้ย ทำไมมันให้ซ้ำ <laughs> ทำไมมันให้ซ้ำ เอาตัวที่ดูครับผมได้โอ้โอฟิออนมา500ครับผมแหม โอเค เฮ้ยนี่คือแบบซื้อ2กล่องแรกมัน work นะหลังๆมาเริ่ม โอโชโคจิไม่มาแล้ว500โถเอ้ย มันก็จะเป็น background สีม่วงใช่ไหมล่ะสีฟ้ามันก็จะได้แบบเนี่ยเศษ500ครับผม โอ้ย1,000รวมๆกันจะได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห เฮ้ยแต่ว่าได้ลุงมา2ตัว โอ้ my god โอเค ไปครับผมไปดู ครั้ง ที่2กันครับผมอีก50กล่อง ก็มีเก็บไว้เยอะไม่ได้เปิดเลยไง รอบนี้เราจะได้โอฟิออนมา500เอาอีก 2,500 ครับผมอันนี้โอเค แหม โอ้โหเฮ้ย 5,000 ว่ะ เฮ้ยอันนี้โอเคนะครึ่งตัวเลยอะปึ้งเดียวครึ่งตัวเลย โอโชก็โอ้โห250มันช่างต่างกันเมื่อกี้เลิกรีบรับ <laughs> โอ้ยเฮ้ย โอ้โห Oh my god Oh my god Oh my god <laughs> ได้มาทีละ250 500 1,000ว้าวโอเคครับผม แล้วทำไมมันต้องเด้งมาหน้านี้ด้วยวะเนี่ยไปครับอีก10เลย ซึ่งเอาจริงนะ มัน เป็นตัวไหมอย่างแต่ไอ้ลุกออกมา2ตัวมันก็เวอร์ไปแล้วอันนี้ได้นักบินสตีเฟนเบนสันมาอีก ได้ คือ ถ้าเกิดโอเคเป็นไททันรัวๆอะไรยังขายได้หุ่นรัวๆเรายังขายได้แต่นักบินโห มัน AG มันน้อยมากเลยอะ ลองดูอีกดิโอ้โหนี่ครับผมอลิซาเบธกรีนครับผมของเจ้า โอโจโกไม่ใช่สิของลิงเอ๊ะของโอฟิออนเวลาโอฟิออนบินก็จะได้มี quantum radar ครับผม อุ้ย มั่วหมดแล้ว ไอ้ อะไรวะเนี่ย โอฟิออนมาเป็นตัวแล้วครับ <laughs> แต่โอโชโคจิมันหูนี่ครับผมนักบินของโอโชโคจิเลย ว้าวเพราะคิงในเทคเคนเอง เฮ้ย นักบินเพียบเลย คือเอาจริงนักบินสักตัวหนึ่งสองตัวอะไรก็พอแล้วนะคนสองคนนะ โอเคครับผมอีก30ครับ แหม่คือแบบ ขอโอโชโคจิเป็นตัวตัวเลยป้าบ500โอฟิออนครับ อุ้ย คือเฮ้ยมีแต่ฟ้าว่ะ ม่วงไม่มีเฉียดมามั่งเท่าไหร่เลยนะโอ้โห250ทุเรศทุรัง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหว้ายยา โอเค เราก็จะ เปิดอีก ไปครับผม เดี๋ยวเราเปิดสีแดงด้วยไหม โอเคนะ หวังว่าจะได้อะไรดีๆกับขึ้นโอ้โห อะไรคือ มาบ่อยมากอ่ะ โอ้ มันให้เหมือนประชดกัน <laughs> โอ้ย นั่นไง คืออะไรวะให้นักบินมาเกือบ10ตัวแล้วนะ แล้วนี่ให้เบิ้ลมา3รอบติด อย่าบอกนะว่าให้มารอบที่4โถ่ โอเคครับผม ก็นานไงมาอีกแล้วครับ เฮ้ยแล้วหุ่นล่ะมาให้มา250 250ครับผมอีก500เฮ้ยครบตัวยังวะเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ยดูมันให้มาทำอะไรเนี่ย ฮะแฝด3เนี่ยฮะเราอะฮะ ไปครับผม ตับสุดท้ายครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องสิ่งแดงกันด้วย คือมันจะไหวเปล่าวะเนี่ยป้าบอุ้ยนี่นะครับผมในซารีแกมนักบินของลูกโอเคอันนี้ แต่มันก็ไม่ต่างกันวะ <laughs> คือเรามีอยู่แล้วไงไอ้สตีเฟนนี่มันมาทุกงานเลยเว้ยเฮ้ย พลาดไม่ได้เลยนะเราอ่ะโอ้โหครบเลยแม่อลิซาเบธกรีนครับผม ไม่ออกมาแบบ จึ้งจึ้งเป็นตัวตัวแบบให้เราชื่นใจมั่งเลยว่ะ โอ้ยมีแต่ลูกให้มา2ตัว โอ้ my god โอ้ไม่ได้อะ ไม่ได้เป็นตัวตัวเลยอ่ะ โอเคหมดแล้วนี่เราเหลืออีก34ครับผมเดี๋ยวผมมาลองเปิดไอ้เจ้าสิงแดงด้วย โอเคครับ เอาจึกเข้าให้ครับผม10เลย10ไปเลยครับ คือเราจะต้อง อันนี้เป็นกล่องอาวุธนะ นั่นไง โอ้ย ว้าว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  โอ้โห คือมันก็ไม่ได้แบบเอ้ยโอ้ย Ripper ครับผม Retro Ripper มาเป็นอันๆแล้วนี่ ว้าวแต่ว่าก็โดน nerf แล้วก็ได้ Spike มา อันนี้ก็โดน nerf เช่นเดียวกัน โอเค เนี่ยแล้วปืนใหม่มาเป็นชิ้นๆดิมันจะถึงจะแบบดูแบบโอเคอะไรอย่างนี้นะ โอ้โหเล่นแบบให้ Retro Ripper ให้ Spike มามันก็โดน nerf เป้าวะ ปึ๊บก็ให้ครับผมเนี่ยไอ้ปืนลูกซองเนี่ยให้มาเป็นอันๆสิ โอ้ ให้มา500ชิ้นนะไม่ใช่500อันเฮ้ย โอ้โห ปืนเก่าครับผม แต่ว่าปืนนี้ยังใช้ดีเฮ้ยนี่โฟกลัวอีกแล้ว คือปืนไททันเอาจริงมันก็ จะใช้อะไรแยะมี4อันแล้วแบบอัพไป4อันแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้โห Retro Ripper มันก็ได้นะมันก็เอาไว้ขาย โอ้ย ไปครับอีกอุ้ย อีกตับหนึ่งอีกตับหนึ่ง มา โอเค อีกหนึ่งตับครับ ตาตาตาป้าเขาให้ครับผม ว้าว Shatter ครับ Splinter อย่างเงี้ย มาแบบทั้งอันดีวะ โอ้โห เฮอริเคนนี่อ่ะก้อน ก็โอเคมั้ง <laughs> ได้ Spike มาอีกครับผม ได้สเต็กมาด้วยโอ้โหมาทั้งกลางทั้งใหญ่เลยทีเดียว โอเค ตอนนี้ครับผมเหลืออีก4กล่องเราต้องเปิดเป็นอันๆแล้วล่ะนะ โอเคมาดูกันว่ากล่อง ที่4จะได้ อะไร อะไรครับผม ไซโฟสครับ เนี่ยมันเบื่อมันเด้งกลับมาหน้าจอเนี่ยทำไมมันไม่ต่อการ์ดเลยอ่ะ หรือว่ามันไม่ได้วะเนาะ มันแบบทำให้เรารำคาญเพื่อที่จะให้เราเปิดทีละ10อะไรอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห Shatter ครับ อีก2กล่องสุดท้ายแล้ว โอ้ย ป้าบโอ้โห ว้าวลาบรีครับปืนกลางนะขนาดกลางครับผม สุดท้ายครับ ได้ เอ้ยโอ้ไม่ได้เต็มๆสักอันเลย โอ้โหไม่มีดวงดีๆกับเขาเลย <sighs> โอเคเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็มีเปิดการ์ดแค่นี้เลยครับผมเพียวๆ <laughs> อันนั้นนะยังหวังว่าเป็นแนวทางไว้ว่าให้เพื่อนๆดูว่า ความโอเคไหม เกลือไหม การเปิดอันเนี้ยมัน <laughs> คุ้มค่าไหมผมที่จะเฮ้ยซื้อการ์ดมาเปิดอะไรอย่างงี้นะดูกันได้ครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลอร์